เครื่องมือไม่กี่ตัวนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะทำการวาดแบบ draft เนาะ ก็คือเราจะใช้ตัว งาน original ของเราเนี่ยแหละค่ะวาดนะคะ ก่อนอื่นเลยส้มก็จะทำการกรุ๊ปนะคะ เสร็จแล้วก็เลือก opacity ให้เหลืออยู่ประมาณสัก 20% นะคะ เพื่อที่เราจะได้ทำการ draft รูปตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วส้มก็จะทำการล็อกนะคะ เดี๋ยวต้องขยับก่อนเนาะ ขยับตรงกลางนะคะ ส้มก็จะทำการล็อกวัตถุนะคะ เพื่อเราจะเริ่มวาดกันแล้วนะ โอเค ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆก็ไปที่ Pen Tool นะคะ แล้วก็เลือกตรงนี้เป็น Stroke นะคะ Fill ไม่เอานะคะ เราก็จะทำการ draft ง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็ลากอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใครที่ ใช้ Illustrator เป็นอยู่แล้ว ก็จะรู้ว่าเครื่องมือนี้ก็คือเหมาะสำหรับการ รับรูปง่ายๆนะคะ หรือว่าถ้าใครที่ยังไม่ได้เรียนก็ยังสามารถสมัครคอร์สเรียนของส้มได้อยู่นะคะ เราจะทำการ สอนไปเรื่อยๆค่ะ โอเค มันก็จะเป็นรูปประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ต่อไปใช้เครื่องมือ Pencil Tool นะคะ ในการวาด อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็น Freehand ไปเลย หรือว่าใครที่ ใช้เมาส์ปากกาเป็นนะคะ ก็ติดตั้งเมาส์ปากกาแล้วก็วาดไปเลยค่ะ จะง่ายกว่า นะคะ เสร็จแล้วง่ายๆเลยเพื่อนๆก็แค่ draft รูปเนี่ยค่ะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนก็ได้นะ เพียงแต่ว่าขอให้รู้ว่าที่เราวาดเนี่ยไปในทิศทางเดียวกันนะคะ อันนี้ก็จะทำเป็นแบบโค้งๆนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็เหมือนกันนะทุกคน ปึ๊บ ปึ๊บ ค่ะ ใช้เครื่องมือ Pen Tool นะคะ ในการวาด เนี่ยค่ะ แล้วก็วาดลากตามเส้นเราที่เรา ได้มานะคะ เพื่อนๆสามารถแคปหน้าจอ แล้วเดี๋ยวส้มเอารูปลงให้นะคะ เอาไปวาดตามได้เลยค่ะ นี่ เราจะแจกฟรีนะคะวันนี้ เราจะแจกฟรีวิธีการวาดรูปง่ายๆนะคะ ลองไปฝึกทำตามกันดูค่ะ แล้วก็ชิ้นงานบางอันนะคะสำหรับใครที่แบบว่าดูแล้วอยากได้มาจากเว็บอื่น เราก็ไปสามารถดาวน์โหลดฟรีมาใช้ได้นะคะ แล้วก็ดูข้อเสนอของเขาก่อนว่าเขาให้เราเอามาใช้แบบไหน แบบส่วนตัวหรือว่าเอามาเป็นแบบ ขายอะไรเงี้ยนะคะ ปึ๊บ นี้อาจจะไม่เหมือนเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราจะทำการ ร่างแบบไวๆนะคะ การลากออกมานะคะ ปึ๊บ ให้ คลุมแล้วก็ลากออกมานะคะ เพื่อเราจะมาเก็บรายละเอียดงาน ส่วนไอ้ตัวเนี้ยที่เราตั้งค่าเป็น ปิดตามันไว้นะคะ เราก็จะทำการ ปลดล็อกนะคะ แล้วก็ให้กลับอยู่ในโหมด 100% เพื่อที่เราจะมาทำการเทียบสีกันนะคะ ได้ละ หัวกระต่ายนะคะ ก่อนอื่นเลยส้มก็จะทำการเลือกตรงเส้นนะคะ เสร็จแล้วส้มก็จะทำการใช้ eyedropper นะคะ จุ่มสีนะคะ ปึ๊บ เราก็เลือกตรงเนี้ยค่ะ ให้เป็น อันที่2นะคะ นี่ เราเลือกได้ค่ะว่าอันไหน ลองเล่นดูนะคะ หูนะคะ ก็จะเป็นสีแดงเหมือนเดิมนะคะ ปึ๊บ ตานะคะ มันก็จะเป็นโทนแบบ อุ๊ย เดี๋ยวนะคะ ส้มขอกลับไป ตาก็จะเป็นสีดำนะคะ ข้างในก็จะเป็นสีขาวเนาะ เนี่ยค่ะ แก้มน้องก็ออกจะแบบชมพูชมพูนิดนึง นะคะ ส่วนจมูกก็จะเป็นสีดำ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆลองหัดวาดกันดูนะคะ มันไม่ยากเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องใช้เวลาในการฝึกนิดนึงนะคะ เนี่ย แล้วก็ง่ายๆเลยก็คือเราก็แค่เทียบสีจุ่มสี หานั่นนู่นนี่มาประดับนะคะ เนี่ย อันนี้ส้มก็จะเลือกเป็น แน่ ทีนี้สังเกตได้ว่าตรงนี้มันมีขอบใช่ไหม ส้มก็จะทำการ เลือกตรงนี้นะคะ แล้วก็ Ctrl C Ctrl F นะคะ แต่ว่าเปลี่ยนเป็น stroke เลือกสีแดงนะคะ เลือกสีแดง เป็น stroke แล้วก็ทำการ ปรับค่า ให้มันใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็เนี่ย นี่ก็เหมือนกันค่ะ จุ่มสีวาด เทียบสีได้ค่ะ แล้วก็ดาวก็ง่ายๆเลยนะคะ เราก็ใช้เครื่องมือ Star Tool นะคะ ในการวาดดาว เสร็จแล้วก็ใช้ Eyedropper จุ่มสีขาวนะคะ เห็นไหม เริ่มเป็นรูปเป็นร่างละ แล้วก็กด Alternate Option นะคะ ที่คีย์บอร์ด แล้วก็เนี่ยค่ะ เราก็ดึงมาง่ายๆเลยนะคะ สำหรับใครที่ดูคลิปของส้มบ่อยๆ ก็จะรู้ว่าส้มเนี่ยจะใช้เครื่องมือไม่กี่ตัวในการออกแบบนะคะ จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นรู้ทุกเครื่องมือหรอกในการออกแบบนะคะ เพียงแต่ว่าเรารู้ว่า เราควรจะทำนิชไหนออกแบบยังไงแค่นั้นละค่ะ ที่เหลือก็คือลงมือทำปรับเปลี่ยนนะคะ ลองฝึกใช้โปรแกรมดู ง่ายๆเลย เห็นไหม เริ่มละ เริ่มเป็นละ เนี่ยค่ะ เลือกสี เพื่อนๆก็เลือกตรงนี้ให้เป็น stroke เนาะ แล้วก็ใช้ Pen Tool เนี่ยค่ะ ในการ วาดนะคะ ก็คือนี่คลิกหนึ่งครั้งเดี๋ยว คลิกหนึ่งครั้งแล้วค่ะ แล้วก็เลือกตรงนี้ปุ๊บ ทีนี้ให้ไปที่ stroke นะคะ เพื่อนๆ เลือก cap แล้วก็อันที่2นะคะ เสร็จแล้วให้เลือกตรงนี้นะคะ dash line เลือกเป็น 5 มันก็จะทำการเปลี่ยนเส้นลายให้เรา เห็นไหม เนี่ยค่ะ วิธีเดียวกันนะคะ ก็คือคลิกตรงนี้เนาะ แล้วก็ลากมา เพราะว่าเราทำเมื่อกี้แล้วเส้นสโตรกมันก็จะเป็น dash line ให้เรานะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ทำการตกแต่ง ถุงน่องน้องหมานะคะ ตกแต่งเนี่ยค่ะ เพื่อนๆสามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ตามเว็บไซต์พวก Freepik นะคะ เราเอามาแค่ฝึกมือลองทำดูนะคะ แล้วก็อันไหนที่เป็น commercial use หรืออันไหนที่เป็นสำหรับ personal เพื่อนๆก็ลองไปอ่านดู แล้วก็เอามาใช้งานได้เลยค่ะ อันนี้คือส้มดาวน์โหลดออกมาแล้วเนาะ ส้มก็จะทำการแค่เอามาตกแต่งเฉยๆค่ะ อย่างสมมติว่าอันนี้เราเอามาแล้วใช่ไหม เราก็แค่เอามา ประดับ ให้มันดูมีอะไรมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเหมือนเอามาใส่ ถ้าอันนี้อยู่ข้างหลังก็คลิกขวา Arrange นะคะ Bring to Front เราก็แค่เอามาประดับ ตกแต่งตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ เนี่ยง่ายๆเลยนะคะ เราก็จะได้ถุงน่องน้องกระต่ายกันแล้วนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ ส้มต้องไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ